สวัสดีครับจากช่องช่างคอมมือหนึ่งนะครับช่างคอมหนึ่งมือนะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับแกะ จอนะครับ Samsung SA 300นะครับเนี่ยท่านใดมีจอแบบนี้นะครับก็จะแกะเหมือนกันนะครับก็คือเผอิญจะ ตัวนี้อาการคือเปิด ไม่ขึ้นภาพนะครับแต่ไฟติดนะไฟ standby ช่างก็เลยได้จอใหม่มานูนตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับพอดีเขาให้มานะครับก็เลยจะมาสลับบอร์ดกันเดี๋ยวผมลองนะฮะจอนู้นนะพอลองปุ๊บเนี่ยมันติด ย้ายสาย นี่ไปใส่เลย โอเคเนาะเดี๋ยวท่าน สมาชิกดูนะครับเนี่ยย้ายไปใส่อันนู้นจอนู้นจอเป็นเส้น นะครับจอนู้นจอเป็นเส้น นี่นะครับ เนี่ยอันนี้จอเป็นเส้นนะครับอันนี้ผมว่าจอดีนะครับก็เลยหลักๆก็คือจะมาแนะนำการแกะมากกว่านะครับการแกะแล้วก็เดี๋ยวเราลองย้ายบอร์ดนะครับผม โอเคนะครับมานอนแกะพร้อมกันเลย นะครับ ก็หลักๆก็ถอดนะครับถอดฐานออกก่อนนะครับถอดฐาน หาอะไรลองด้วยนะครับโอ้ นี่ ปึ๊บนี่ครับจะยกออกเลย นะครับหมุนไปหมุนมา ลองตาม ขึ้นมา อาจจะช่วยยก ลองไปโดนจอระวังตรงนั้นไป อาจจะช่วยยก โอเค ย้ายมาทีหลัง เราก็จะย้าย นะครับย้ายบอร์ดนะครับวิธีแกะก็เหมือนเดิมเลยก็อันนี้ถ้าไม่มั่นใจก็ mark ไว้นะครับแต่เนี้ยมันมี port ไม่เยอะไงช่างจำได้อันนี้ก็ถอดนี่นะครับ ถอดนี่อ่ะนี่ถอดนี่ตัวหนึ่ง ถอดนี้นะครับตรงนี้ก็กดมีกิ๊บล็อกหน่อยกดแล้วก็ดึงถอยหลัง นะครับกดแล้วก็ดึงถอยหลัง แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันแค่ใส่ เสียบลงไปตรงนี้นิดเดียว นะครับเสียบตรงนี้นิดเดียวโอเคเราย้ายไปไว้นี้ คือตอนนี้ในเบื้องต้นก็คือ ช่างคิดว่าบอร์ดตัวนู้นเนาะตัวนู้นที่ภาพไม่ขึ้นนะครับตัวนู้นแต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวไหนช่างก็ไม่ได้ซ่อมนะครับอันนี้พอดีเจอเครื่องที่ย้ายบอร์ดก็มาแนะนำเลยแล้วกัน นะครับช่วงนี้ work from home นะครับอยู่บ้านก็ฝึกซ่อมเล่นสนุกๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันติดไม่ติดนะครับ ตัวนั้นก็ใส่เหมือนเดิม เพื่ออะไรจะได้ไม่ อันนี้ก็ใส่นี่นะครับ อันนี้ก็ใส่นี่นะครับ อันนี้ก็ใส่นี่ สายแพรเหมือนไอ้นี่นะฮะเหมือนอะไรนะ คีย์บอร์ดเนาะที่เราใส่กัน คีย์บอร์ด ตรงนี้ก็ดูขีดให้มันสีดำนะฮะเนี่ยขีดตรงนี้ดำนะครับแล้วก็ค่อยพับลงมา เรียบร้อยนะครับมาลองกันหน่อย ครับติดไม่ติดนะครับวัดกันไป โอเค ครับอันนี้ก็เสียบไฟเข้าปึ๊บ โอเคติดไหมเนี่ย นะครับไฟเข้าปกตินะครับ ติดไหมเนาะเคยเอาบอร์ดที่มันเป็น น่าจะเป็น19นะฮะจอ19ไม่ติดนะครับแต่นี้20เหมือนกัน ติดไหม อ่ะจับจับโอเคเดี๋ยวจับนะยังไม่ได้ตั้ง <laughs> ไม่ติดนะครับ no signal เนาะแต่ยังไม่ได้ตั้งตรงนี้เดี๋ยวลองดู ติดไหม พลึบ ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับฟังก์ชัน โอ้มันยังอยู่ฟังก์ชันนี้อยู่ ปึ๊บ ติดโอ้โห สุดยอดนะครับโอ้ย นะครับติดเลยนะครับแหมฟุกมากเลยนะครับก็เจอจอรุ่นเดียวกันก็สรุปแล้วจอต้องรุ่นเดียวกันด้วยนะครับรุ่นเดียวกันถึงจะติด ก็เรียบร้อยนะครับก็ แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับเราก็จะประกอบคืนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จอีกทีนะครับตรงนี้ดูที่ว่าเราถ้าเราใช้พอร์ตนี้มันติดไหม นะครับ อึ๊บ อึ๊บ detect เลย อึ๊บ ติดไหมติดเหมือนกันนะครับ ใช้พอร์ต V อะไร HD DVI นะครับพอร์ตสีขาวคือพอร์ต DVI นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับจบแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนว่าภาพมันเสร็จสวยไหม โอเคเรียบร้อยนะครับก็ test ทดสอบนะครับมาดูการประกอบนะครับการประกอบมันง่ายเลยการประกอบไม่มีอะไรแค่วางไปให้ตรงพอร์ตตรงรูนะครับ เนี่ยที่จริงตัวนี้มันมีไขควงงัดเนาะแต่บางทีเราแทงไปเดี๋ยวไปโดนจอหรืออะไร พองัดให้มันแบบกระโดดขึ้นมาเนี่ยครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแต่กด นะครับกดเข้าไปกดเข้าไปแค่นั้นเอง แต่อย่ากดระวังเรื่องจอนะอย่าไปดัน นะครับจดตรงจับตรงขอบจับตรงขอบ ครับจับตรงขอบอย่างนี้ป๊อแปะป๊อแปะหน่อย โอเคแล้วก็ใส่ ฐานนะครับใส่ฐานนี่ นะครับใส่ฐานหมุน หมุน ครับวันนี้ได้น้องตาวมาช่วยเนาะแล้วก็บางทีไปเจอจอที่ พี่ๆน้องๆทิ้งนะครับขอเลยนะครับขอเป็นอะไรถ้าขายสัก50 บาท100ก็เอานะ เอานะนี่ซื้อมานะครับใช้ได้ไม่ได้ได้วิชาครับได้มาถอดได้มารื้อ โอเคนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเป็นไงครับประกอบมันง่ายครับเพราะว่ามัน เราไม่ได้งัดเนี่ยอาจจะไม่สนิทก็เดี๋ยวเราก็กดไปนะครับกดไป มาลองภาพสวยไหม กันนะครับเอาไปไหน กี้วางไม่ตรงตำแหน่งมันจะดูมืดๆ โอเคมีสายไฟมีสายจอ โอ้สายสวยนะครับ สายสวยเมื่อกี้นี้ จอพวกนี้ถ้าตำแหน่งอยู่ไม่ตรงเนาะ มันจะไม่ค่อย สวยนะครับนี่เลยนะครับท่านใดสนใจจอ20นิ้วใช่ไหมฮะจอ20นิ้วเนาะสวยๆมาซื้อได้เลยนะครับ โอเคนี่เดี๋ยวลองเทสภาพนะครับ ลองเทสภาพ ครับเนี่ยถ้าขายซากก็100-200เองนะครับแต่ถ้าเราเอามาเปลี่ยนแปลงดัดแปลงนะครับย้ายหน่อยก็ได้ประโยชน์นะครับมีประโยชน์ เลยลองเทสหนัง 4K 4K วิดีโอ พลึบนะครับ Snake นี่นะภาพสวยไหม เสร็จแล้วนะครับ5นาทีนะครับหรือถ้าแบบคล่องๆนะอันนี้เรามารื้อแบบสบายๆ โอเค เรียบร้อยนะครับนี่ดูภาพนะครับความละเอียดสูงๆได้เลยนะฮะตั้งความละเอียดสูงๆ เอาเต็มที่ 1080p เนี่ยโอเค การ์ดจอตัวนี้ได้น่าจะได้ 1080p พอไหว โอเคเห็นไหมหรือว่าถ้านี้ก็จะได้ ก็จะประมาณนี้อันนี้แสงมันเข้าเยอะ เรียบร้อยโอเคเนี่ยถ้าแสงไม่เข้าก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับก็วันนี้ก็มาแนะนำการรื้อจอของ Samsung SA 300นะครับท่านใดมีจอแบบนี้เหมือนกันก็ลองหัดรื้อนะครับลองแก้ไขเปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนอะไรได้นะครับก็คืองานนี้เป็นไม่ใช่งานซ่อมเนาะงานเปลี่ยนง่ายๆนะครับลองเอาบอร์ดที่เหมือนกันมาลอง สลับใส่กันนะครับแล้วก็มาแนะนำการถอดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ติดตรงไหนก็ทักสอบถามช่างชินไว้ได้นะครับวันนี้ช่างชินลาไปก่อนสวัสดีครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจากช่องช่างคอมมือหนึ่งนะครับช่างคอมหนึ่ง สวัสดีครับคุณลูกค้านะครับ